สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้เมนูแมวจะพามาชมนี่นะคะ อันนี้เป็นต้นไม้เก่าแก่เนาะเป็นอายุเป็น100 ปีเนาะ อันนี้คือต้นจันนะคะ หรือต้นลูกจันเนาะที่ว่าจะมีลูก หอมๆสีเหลืองๆนะคะ ถ้าเป็นจันโอ่งจะกินได้นะคะ มีเม็ด ไม่มีเม็ดก็กินได้นะคะ ถ้าสุกเหลืองงอม ถ้าไม่สุก ไม่งอมจะฝาดฝาด จะพามาดูนะคะรุ่นลูกจันนะคะ ต้นไม้เก่าแก่โบราณนะคะ สาธุ ลูกขอถ่ายหน่อยเด้อแม่ แม่แกอยู่มานานเนาะ รุ่นปู่ย่าตายาย แกอายุยืนมาก อันนี้ก็คือเริ่มผุเริ่มอะไรแต่ก็กิ่งก้านนะ ออกลูกออกหลาน นี่คือต้นลูกจันนะคะ ต้นไม้โบราณเนาะ ใหญ่มาก เป็นโพรงและข้างใน ประมาณ6 7 8คนโอบเนาะ นี่ค่ะต้นลูกจันทร์ ข้างๆก็จะเป็นต้นมะขามนะ ขึ้น เฮ้ค่ะก็พามาชมนะคะ ต้นไม้เก่าแก่เนาะลูกจันจันโองเป็นผลไม้กินได้นะคะ ดูลูกสิมีร่วงหรือเปล่า ขอแม่เขากินหน่อยหรือไปทำพันธุ์เนาะ นี่ต้นหวายนะคะ หวายที่เขาทำไม้หวายเนาะ สานตะกร้าหวาย หนามเยอะมาก นี่เขาปรับที่เนาะก็เลยเดินเข้ามาได้ ผุแล้วด้วยเดิน นี่คือจันนะคะ ต้นจันลูกจันนะคะ โอเคค่ะพามาชมนะคะ ต้นไม้โบราณเนาะเก่าแก่ บริเวณบ้านเนาะแถวบ้านหมู่บ้านในหมู่บ้านเนาะ ที่สุพรรณบุรีนะคะสามชุกค่ะ กิ่งมายันนี่เลยค่ะล่มด้วยค่ะ สมัยก่อนนะก็วิ่งเล่นอะไรกัน ขอแม่ไทยแล้วนะจ๊ะแม่ แม่จันนะคะ แม่ลูกจัน โอเคค่ะกับบรรยากาศนะคะ ฟ้า ครึมๆน่าร่มเย็นเนาะในนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมสำหรับคลิปนี้นะคะ หัวต้นมะเฟืองลูกเยอะมากเลย ออกดอกเต็ม กำลังออกดอกมะเฟือง โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า